สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง วันนี้มาพบพ้อช่องนาย ชาแนลครับ นี่ครับ มาเบิ่งบรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่มื้อนี้ค่ำนะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2 กว่านี่ครับ บ่าย 3 นะครับ การรถตู้ ทีมรถตู้เพิ่นก็เดินทางไปแล้วพี่น้องนะครับ เดินทางไปทำการแสดงแล้วนะครับ แม่น้อยก็ไปนำนะครับ ก็เหลือแต่ทีมหลังบ้านนะครับ ทีมพ่อบ้านแม่บ้านเฝ้าบ้านอยู่นะครับ มีคนเฝ้าอยู่เด้อพี่น้องนะครับ เบิ่งครับรอบๆ บ้านหลังใหญ่นี่ครับ บ้านหลังใหญ่ก็ล็อกไว้แล้วพี่น้อง ไผเข้าไปบ่ได้แล้วล่ะนะครับ ล็อกไว้แล้ว เทิงหน้าบ้านหลังบ้านล็อกไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ได้ยินว่าพระอาจารย์เพิ่นนี่ครับ ก็ให้ทีมช่างเฮาเฮ็ดฐานนี่ครับ เพื่อที่จะตั้งศาลพี่น้องนะครับ เทฐานนะครับ เฮาสิตั้งศาลอยู่หม่องนี้ครับ ศาลพระภูมินะครับ นี่ครับพี่น้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลบ้านนะครับ ประจำนะครับ ศาลพระภูมิเพิ่นก็ปกป้องรักษานะครับ ปกปักรักษานะครับ อีหล่าเดินทางนะครับ บ่ว่าแต่สิเป็นบริเวณบ้านพี่น้อง ก็เฮ็ดไว้ก็ดีนี่ครับ ตั้งศาลไว้นั่นนะครับ ความปลอดภัยพี่น้อง นี่ครับ ฝากเอฟซีเป็นกำลังใจครับพี่น้องนะครับ กำลังใจทุกส่วนทุกฝ่ายนะครับ ทีมช่างเฮากะพยายามเร่งนะครับ กะแล้วแท้แน่นอนพี่น้องบ่ต้องห่วงครับ เพราะว่าทีมงานสแตนเลสนะครับ มีอยู่ สองชุดสามชุดนะครับ ที่เฮ็ดบ้านนี่ล่ะ ชุดหนึ่งก็เฮ็ดรั้วรอบบ้าน อีกชุดหนึ่งก็นะครับ ราวกันตกอยู่หลังบ้าน ราวกันตกที่ว่าห้องสามห้องนะครับ มีดาดฟ้าข้างบนนะครับ เฮาใช้อีกชุดหนึ่งเฮ็ดนะครับ เพื่อที่จะให้แล้วนะครับ ก็ก่อนขึ้นบ้านใหม่พี่น้อง ก่อนขึ้นบ้านใหม่ แล้วทันสวยงามแท้นะครับ บ่ต้องห่วง เอฟซีทางบ้านเพิ่นก็ว่า โอ้ย เฮ็ดบ้านโดนจนบ่แล้วจักเทื่อเนาะว่านะครับ ยังสิทันบ่ล่ะ เพิ่นว่า โอ้ พี่น้องบ่ต้องห่วงครับ ทัน ทันแท้แน่นอนนะครับ เฮาบีบช่าง บีบช่างเข้านะครับ คราวเดียวเด้พี่น้องนะครับ บ่โดนนะครับ ก็แล้วนะครับ ลมพัดเย็นสบายพี่น้องนะครับ ทีมช่างเขาก็ปูกระเบื้อง ครับ ในส่วนต่างๆ ก็ค่อยเรียบร้อยไปแล้วพี่น้องนะครับ อันนี้กระเบื้องสั่งมาใหม่นะครับ ไง มาแล้วเนาะ นี่ครับแม่บ้าน มาเข้ากล้องแน่นี่ เอฟซีถามหานี่ นี่แม่บ้าน แม่บ้าน คือกวาดบ้านดีแท้เพิ่นว่า นี่น้อง อากาศข้างบนเย็นสบายครับ นะครับ บรรยากาศรอบๆ ว่ามื้อนี้ก็สิเงียบแน่นะครับ เพราะว่าน้องเพิ่นไปแสดงนะครับ แนวนะครับ ทีมเฝ้าบ้านก็เฝ้าพี่น้องนะครับ ดูแลทำความสะอาด โอ้ เอาเสาไฟออกโล่งเลยพี่น้องนะครับ เบิ่งติล่ะนะครับ เอาเสาไฟออกโล่งหน้าบ้านโล่งเลยนะครับ นี่ล่ะพี่น้อง ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ให้เบิ่ง ให้ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ บ้านอีหล่าเงียบแน่มื้อนี้นะครับ ถ้าบ่ได้อยู่ก็ครึกครื้นนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับ ฝากเบิ่งนะครับ ช่องนาย ชาแนล นำแน่นะครับ อัปเดตให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งนะครับ ความเคลื่อนไหวบ้านอีหล่านะครับ บ่อยู่ก็คอยเบิ่งคอยแยงดูแลบ้านนะครับ ให้แม่น้อย บ้านก็สะอาดสวยงามนะครับ เบิ่งพี่น้อง ตั้งแต่ขั้นบันไดขึ้นไป โอ้ นะครับ สวยครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ มีหยังคืบหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ คลิปนี้ผมลาพี่น้องก่อนครับ สวัสดีครับ